มันมาแล้วน้องฝน มืดตึ๊บอีกฝั่งนี่ตะเวนขึ้นเต็มฟ้าอยู่ เว้าบ่ขาดคำ เบิ่งแหน่ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ฝนตกแฮงหลายยังว่าพี่น้อง หนาวเด้ <laughs> ฝนลงฤดูก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อครับเด้อ <laughs> เป็นห่วงซั่นดอกว่า มื้อนี้เอาความรู้มาฝากสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ สูตรง่ายๆแต่ดี คันเฮ็ดตามก็แฮ่งดีนะพี่น้อง คันบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยัง บ่ได้เสียหายหยังนะครับ ถ้าเฮ็ดตามนะครับ สูตรนี้ง่ายนิดเดียว สูตรนี้ดี เพราะว่ามันสามารถกำจัดทำลาย หรือว่ายับยั้งเซลล์มะเร็งนี่ได้เลยนะพี่น้องนะ สูตรนี้ รวมถึงซีสต์หรือว่าเนื้องอกในร่างกายเฮาได้ด้วยนะพี่น้องนะ และอันนี้ยังควบคุมความดันโลหิตสูงได้นะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดซอยให้เลือดไหลเวียนดี บ่ให้เส้นเลือดอุดตันได้นะครับ แค่สูตรนี้นะครับ ที่ว่าง่ายๆ มันง่ายส่ำใด ไปเบิ่งเลยพี่น้อง นี่ บักนัดไปหามา คันไปหามาแล้วเฮ็ดไปพร้อมๆ กับอีสานบ่เจ้าได้เลยนะครับ แล้วเฮากับผ่าซีกนะครับ ผ่าซีก เป็นจั่งซี้นะ ผ่าซีก บ่ต้องเอาซีกใหญ่ แบ่งซีกนะครับ เอาประมาณซีกหนึ่งจั่งซี้นะครับ นี่ แล้วเฮาก็มาหั่นท่อน จักเป็นจักสองสามท่อนนะพี่น้องนะ ก็สิได้ประมาณจั่งซี้นะครับ นี่ เฮาก็เอาจักสามชิ้นนะพี่น้อง ชิ้นจั่งซี้นะครับ ท่อนจั่งซี้นะครับ ใส่แก้วลงไปเลยนะครับ จักสามแก้ว ไอ้สามเปียงนะครับ นี่ แล้วเฮาก็เติมน้ำร้อน เน้นย้ำต้องเป็นน้ำร้อนนะพี่น้องนะ ใส่ให้เต็มแก้วเลยนะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปล่อยไว้จัก 5 นาทีนะครับ เป็นหยังจั่งให้ปล่อยไว้จัก 5 นาที หรือว่าพักหนึ่งนะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันสิเป็นจากใส่ไปจั่งซี้แล้วมันสิกลายเป็นน้ำอัลคาไลน์นะพี่น้อง อัลคาไลน์ก็คือที่ดีต่อสุขภาพ ต่อต้านอนุมูลอิสระอีหยังนั่นล่ะนะครับ นี่ก็สิเป็นน้ำตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เมื่อมันเป็นน้ำอัลคาไลน์ ต้านอนุมูลอิสระ ปรับสมดุลของร่างกายแล้ว เฮาก็กินเป็นประจำเท่านี้นะพี่น้องนะ บ่ว่าสิกินยามใดก็ได้นะครับ แค่คล้ายๆว่าก็คือน้ำชาบักนัดนี่แหละนะครับ ง่ายๆ ของง่ายๆส่ำนี้เฮ็ดกินเป็นประจำ มันก็สิซ่อยไปยับยั้งหรือว่าทำลายหรือว่ากำจัดไอ้ที่ว่ามานะพี่น้อง รวมทั้งซีสต์ทั้งเนื้องอกในร่างกายได้นะครับ สูตรนี้บ่มีผลเสียต่อร่างกายนะ มีแต่ด้านบวกเลยแหละนะครับ สูตรนี้บักนัดกับน้ำฮ้อน รสชาติของมันกะรสบักนัดนี่แหละพี่น้องนะ ถ้าบักนัดส้มก็สิส้ม ถ้าบักนัดหวานก็สิออกหวานเท่านั้นเอง กินง่ายบ่เป็นหยังนะครับ แค่นี่ เดี๋ยวซิมให้เบิ่ง มันฮ้อนอยู่ซั่นดอกว่า <laughs> ก็หอมซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ก็คือเฮากินน้ำธรรมดา ง่าย เฮ็ดกินคำว่าเสียหายบ่มี คำว่าบ่ดีต่อสุขภาพบ่มี เหมาะหลาย เหมาะคักสำหรับคนรักสุขภาพ กินแล้วดีคัก บ่เชื่อลองเบิ่ง สวัสดีครับ